สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมอยู่นี่นะครับ คือเหลี่ยม ตะกร้อเดี่ยวนะครับ เป็นเหลี่ยมเดี่ยวหลังเท้าล่างครับ คือหลังเท้าบนไม่ได้นะครับ ลูกเสิร์ฟคือเสิร์ฟไม่เข้าเส้นนะครับเหยียบเส้นได้ครับแต่ว่าไม่หลุดเส้นหลังครับ
ต้องหาระดับนี้ถ้า ระดับกระเลกระลาด
ระหว่างเจ้าบอมเครือสาพัฒน์นะครับเจ้าบอมนี่ก็ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่มีชื่อคนหนึ่งในย่านชลบุรีครับ ส่วนฝั่งทางด้านโน้นใส่เสื้อสีแดงนะครับคือเจ้าแปะครับ เจ้าแปะนี้ดีกรีนี่ตะกร้อลีกนะครับ ปกติเจ้าแปะนี้เป็นตัวยกครับคู่หูเดินสายคู่ของเสกสรรทับทองครับทีมชาติไทยครับ ตอนนี้เสกสรรทับทองก็ มาเป็นโค้ชให้อยู่ข้างสนามครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ 10,000 บาทนะครับ แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ เอาเกมกำลังจะเริ่มครับมาชมกันครับเจ้าแปะ หรือว่าเจ้าบัสเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับเจ้าบอมรับลูกแรกได้ ข้ามไปโอ้โห เขาบอกว่าช่วงนี้เจ้าบอมนี้ ได้ซ้อมดีนะครับในเหลี่ยมหลังเท้าล่างครับ แต้ม0-0ครับ แปะรับลูกแรกได้ครับ ลูกสามมาบอมรับสบายครับ หลังเท้าไปไหนครับ เจ้าแปะยังอยู่ เอาเจ้าบอมมีหลังเท้าซ้ายขวาด้วยครับเอาดีดไปหลังครับเจ้าแปะยังทันครับ แปะมา โอ้โหหลังเท้าเจ้าบอมนิด นิ่งครับ แปะมาเอา ชิงเหลี่ยมชิงไหวพริบกันครับโอ้โห คือที่เห็นสนามเปียกๆนี่คือฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ ถือว่าเป็นคู่เปิดสนามคู่แรกเลยครับ แต้มยังอยู่ที่ 0-0 ครับ แต้ม 0-0 ครับ เจ้าแปะเสิร์ฟมายังอยู่ครับ โอ้โหเหลี่ยมนี้เจ้าบอมออกเหลี่ยมได้ดีครับ นี่แหละครับโฉมหน้าเจ้าบอมครับ เจ้าหนี้คนไหนที่เจ้าบอมเป็นหนี้อยู่ก็มาตามได้นะครับ <laughs> เมื่อก่อนนี้ขึ้นชื่อว่าบอมเครือสหพัฒน์นี้ไม่มีใครกล้าแตะนะครับ พี่โทษครับโทษครับพี่โทษนะครับ เจ้าบอมรับได้ครับ2 3โอ้โหลูกนี้หลุดออกไปเยอะครับเจ้าบอมถึงก็เกาหัวเลยครับลูกนี้ครับลืมสระผมมาหรือเปล่าครับ คือวันนี้ทางสปอนเซอร์ของเจ้าบอมมาค่อนข้างเยอะครับ แต้ม0-0ครับบอมรับได้ครับ ข้ามไปง่ายๆ แปะรับ1 2ไปไหนครับ ยิงมาบอมยังดักทางไว้ได้ครับ โอ้โหเจ้าบอมหยอด พลิกเน็ตครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ลูกนี้เจ้าบอมเสิร์ฟไม่ข้ามครับ แต้ม0-0ครับ เสก เอ้ยเจ้าแปะครับเอายังอยู่ครับยังไม่เสียครับ ยิงยาวมาลูกออกครับ คู่นี้น่าจะได้ดูกันยาวๆนะครับ ถ้าร่างกายไม่ฟิตจริงน่าจะเล่นยากครับเพราะว่าพละกำลังต้องอยู่ตัวครับ ฝนก็ลงเม็ดมาเรื่อยๆนะครับ ทางด้านกรรมการแจ้งว่าถ้าฝนตกฟ้าจะผ่ายังไงก็ต้องเตะให้จบครับ เดี๋ยวมีปัญหากันแต้มนำแต้มตามครับ เจ้าแปะขึ้นนำครับ 1-0 ครับแต้มแรกเป็นของเจ้าแปะบอมรับสบาย ยิงยาวยัดตัวครับแปะยังรับได้ครับบอม โอ้เจ้าแปะหลังเท้าซ้ายนิ่งครับบอมมีดิ้นนิดนึงครับแก้ไขข้ามไปแปะรับหนึ่งได้ยิงลูกโทษหรือเปล่าครับ ยิงยัดตัวมาบอมยังดักไว้ได้ครับบอมแก้ไขไปอีกแล้วครับ แปะยังยกลูกจ่อๆยังไม่ชัดเจนครับบอมยังอยู่ครับ แก้ไขข้ามหรือเปล่าไม่ข้ามครับ เจ้าแปะขึ้นนำ2-0ครับ แต้ม2-0ครับ แปะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกนี้ออกครับ ว้ายฝนไหม เดี๋ยวสักครู่นะครับแอดมินไปเอาร่มกันครับฝนตกครับ อ่ะแอดมินได้ร่มแล้วครับ บอมหยอด แปะยังอยู่ ยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ อ๋อแต่ว่ากรรมการไม่เห็นนะครับแต่ว่าเจ้าแปะยอมรับครับมีสปิริตมากครับลูกนี้ครับ บอกว่าลูกโดนเสื้อนะครับ แต้ม0-2ครับบอมเสิร์ฟครับ แปะไหลยาวมาบอมยังอยู่ ยิงยัดตัวไปแปะมีเซนิดนึงครับแก้ไขข้ามมาบอมรับ1 2หยอดดีครับแปะยังอยู่ หยอดอีกทีครับแปะยังอยู่ครับดื้อยาครับเถียงครับ แปะไปไหน โอ้โห เจ้าแปะเอาจนได้ครับ ไม่ใช่งานง่ายของเจ้าบอมแล้วครับบอมรับ1 2หยอดลูกออกไปนิดเดียวครับ แต้ม3-0ครับแปะเสิร์ฟมาบอมรับได้ครับ ยิงยัดตัวไปแปะรับสบาย เอามีดิ้นครับ โอ้โหแต่ยังออกเหลี่ยมได้ดีครับเจ้าแปะครับ เจ้าแปะขึ้นนำ4-0ครับ แปะเสิร์ฟซ้ายมาบอมยังรับสวยครับ ยิงยาวไปแปะรับได้ ยิงยาวมาเหมือนกันครับ ลูกออกนะครับ แต้ม0-4ครับเจ้าบอมเครือสาพัฒน์เสิร์ฟไล่ซ้ายโอ้โห ถือว่าเสิร์ฟได้ดีครับลูกนี้ครับบอมเริ่มมีเสียงแล้วครับปลดล็อกแล้วครับ แต้ม1-4ครับ ฝนนี้ก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับ น่าจะทั้งวันแล้วครับวันนี้ครับ ถ้านอนกอดเมียอยู่ที่บ้านนี้น่าจะอบอุ่นดีครับเอาเจ้าแปะเสิร์ฟได้แต้มเหมือนกันครับ แต้ม5-1ครับเจ้าแปะเสิร์ฟ ฝั่งเจ้าบอลนี้พื้นค่อนข้างแฉะครับ โอ้เจ้าแปะก็มีลื่นให้เห็นเหมือนกันครับ แต้ม1-5ครับบอมเสิร์ฟครับ โอ้โหลูกลงเส้นเลยครับเถียงไม่ได้ครับลูกนี้ครับ ถ้าเปิดกล้องวงจรปิดนี้เสีย200นะครับทางเจ้าสนามครับ เจ้าสนามอยากให้เปิดวันละ20รอบนี่แหละครับ เอาเจ้าแปะมีอาการครับถือว่าเจ้าบอมออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับตอนนี้ครับ เพราะผมมองว่าทางเจ้าบอมนี้ขี่ทางด้านลูกเสิร์ฟครับ เพราะว่าดูเจ้าบอมเสิร์ฟดีครับ3-5ครับ เจ้าบอมเสิร์ฟไม่ข้ามครับ5-3ครับเจ้าแปะเสิร์ฟต้องเน้นลูกเสิร์ฟแล้วครับลูกออกครับ เหลี่ยมนี้ใครเสิร์ฟดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่งครับ แต้ม3-5ครับบอมเสิร์ฟไล่ขวาเหมือนเดิมแปะยังรับได้ครับแก้ไขข้ามมาบอมรับ1 2ลากไปจ่อแล้วครับ โอ้ลูกนี้เจ้าบอมดีดออกไปเยอะครับ กะจะโยงหลังนะครับลูกออกไปครับ แต้ม5-3ครับเจ้าแปะเสิร์ฟมาง่ายๆบอมรับ1สบาย2ไป3ยิงหลังออกอีกแล้วครับ เจ้าบอมถึงกระบ่นเลยครับว่าอะไรวะ จริงๆถือว่าเจ้าบอมพลาดง่ายๆอยู่นะครับ อ้าวฝนเริ่มลงมาหนักกว่าเดิมแล้วครับตอนนี้ครับ6-3ครับบอม ข้ามไปแปะรับซ้าย2ขวา ยิงข้ามมาง่ายๆครับบอมรับ1 2 3ยิงยาวแปะยังทันครับ หยอดคืนครับ โอ้โหเจ้าบอมลื่นครับลูกนี้ครับ ตอนนี้หัวเปียกกันทั้งสองฝั่งแล้วครับ แต้ม7-3ครับเจ้าแปะเสิร์ฟ หยอดมาเจ้าแปะดักได้ครับ ยิงหลัง ยังอยู่ครับ แปะรับ1 2 3ข้ามหลังเท้าซ้ายด้วยครับบอมหยอดอีกทีครับโอ้โห นี่แหละครับถ้าเป็นทำไร่ทำนาฝนตกแดดออกนี่ไม่ทำกันนะครับ แต่ว่าฝนตกแดดออกนี่เรื่องเตะตะกร้อนี่ยังไงก็เตะกันครับ ไม่มีใครกลัวใครครับ3-7ครับบอมเสิร์ฟหยอดไม่ข้ามครับ 7-3ครับ เจ้าแปะเสิร์ฟ ง่ายๆครับลูกนี้ครับตรงตัวครับ แปะดักได้หมดครับ หยอดโดนคืนหรือเปล่า เจ้าแปะเกือบทันเหมือนกันครับลูกนี้ครับ แต้ม3-7ครับบอมเสิร์ฟไล่ซ้ายไปโอ้โหเสิร์ฟดีครับ แต้มนำห่าง 3-4 แต้มนี้ไม่มีผลนะครับ ถ้าออกลูกเสิร์ฟได้ดีนี่ ก็ถือว่าคู่ต่อสู้ดิ้นแล้วครับลูกแรกครับเอาเจ้าบอม ยังอยู่ครับเอาแปะมีดิ้นครับลูกแรก แปะแก้ไขได้ดีครับเตะไปยิ้มไปครับเจ้าแปะครับ คู่นี้ดูไป ทั้งนอกทั้งในนี้รวม 20,000 แล้วนะครับ แต้ม7-4ครับบอมรับได้ครับ ยิงยาวแปะยังอยู่ครับไม่ตายครับ ยิงยาวอีกทีเจ้าแปะอยู่หรือเปล่า ลูกออกไปเยอะครับ4-7ครับ เสิร์ฟไปแปะรับซ้ายได้ครับบอมยิงยาวเหมือนกันแปะยังอยู่บอมยิงแปะยิงยาวมาบอม ยิงยาวคืนเอาเจ้าแปะโดดรับไม่อยู่ครับ สนามนี้ถือว่าเป็นเจ้าบอมนี่เป็นเจ้าบ้านนะครับ เอาเจ้าแปะร้อนในเลยครับทั้งที่ฝนตกนะครับแต่ทั้งคู่ร้อนครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ <laughs> ต้องถอดเสื้อใส่กันแล้วครับ5-7ครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายแปะยังอยู่ครับ ยิงยาวโอ้โห ถือว่าเจ้าบอมออกเหลี่ยมได้ดีครับ แต้ม6-7ครับบอมเสิร์ฟไม่ข้ามครับ ดูปลายล่มของแอดมินครับฝนหยดป๊อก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 แล้วครับฝนตกแรงมากครับ ดีที่ไม่มีลมครับ7-6ครับบอมรับ1สบาย2 3หยอดแต่ยังดักได้ครับ ยิงหลังมาบอมยังอยู่ ยิงหลังคืนครับแปะรับซ้ายได้ ยิงคืนครับบอมรับซ้ายคืนครับ ยิงเหมือนกันครับเอาโดนหน้าแข้งเจ้าแปะครับ เหมือนเจ้าบอมเริ่มมั่นใจตัวเองขึ้นมาเยอะแล้วครับ ต้นเกมนี้ทำเสียง่ายๆไปหลายลูกครับเจ้าบอมครับ โอ้โหดูครับ ดู FC ของเจ้าบอมครับ FC เยอะครับเจ้าบอมครับ ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับ6-7ครับ แปะรับ1มีเซครับ แก้ไขมาบอม มีเซเหมือนกันครับยังไม่จอโอ้โหลูกนี้เจ้าบอมกะเตะหวังผลครับ ลูกติดนิดครับ7-6ครับ ลูกออกครับ6-7ครับบอมเสิร์ฟครับ แปะยอด โอ้โหเจ้าบอมสไลด์เลยครับ7-6ครับแปะเสิร์ฟยอดมาบอมไปดักแล้วครับ โอ้โห ลูกนี้ต้องยอมเจ้าบอมครับ6-7ครับบอมเสิร์ฟไปแปะรับสบายครับ ยิงมา ลูกออกอีกแล้วครับเอาละครับ มาคู่ขี้สูสีกันอีกทีครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ แต้ม7เท่าครับบอมเสิร์ฟ แปะรับซ้ายมีดิ้นครับ ต้องแก้ไขมาแล้วครับ ข้ามครับบอม ยิงลูกโทษเอายังอยู่ครับหยอดดีแล้วนะครับ ยิงยาวแปะเอาไม่อยู่แล้วครับ คู่นี้เป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับ8-7ครับบอมเสิร์ฟครับ แปะยอดเอาบอมดักทางได้ครับ ต้องแก้ไขข้ามไปครับ เสกสรรถึงกับร้องเสียงดังเลยครับบอกออกครับกลัวเจ้าแปะรับครับลูกนี้ครับ แต้ม7-8ครับ แปะรับได้ครับหยอดคืนโอ้ไม่ข้ามครับ รองเท้าของนักกีฬาทั้งคู่นี้เปียกแฉะชื้นไปหมดแล้วนะครับ คือ เดี๋ยวถ้าผม ถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมจะไปบอกให้นักกีฬาเปลี่ยนกางเกงด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นอาจจะเป็นสังคังได้ครับ แปะข้ามมาง่ายๆบอมรับหนึ่งเอ้าลื่นครับ โอ้ลูกนี้น่าเสียดายแทนเจ้าบอมครับ7-8ครับบอมรับหนึ่งสบาย2 3ยิงตรงตัวครับแปะรับได้ครับ ดีดหลังคืนครับบอมยังอยู่มีลื่นนิดนึงครับ แก้ไขข้ามไป โอ้ ฮะ อ๋อลูกนี้ลงครับกรรมการให้ลงนะครับ8-7ครับเจ้าบอมเสิร์ฟ แปะรับได้ครับเอาแปะมีเซเหมือนกันครับบอมรับหนึ่งสบาย2 3ดีดหลัง แปะยังอยู่ครับ แปะแก้ไขข้ามมาเอาบอมได้ยิงลูกโทษหรือเปล่า ดีดหลัง ยังอยู่ครับยังไม่ตายครับเถียงครับ ดื้อยาใช่ไหมดื้อยาใช่ไหม แอดมินไม่ได้จับฝั่งไหนนะครับ แอดมินก็เชียร์ตามหน้าเสือครับ ตอนนี้หน้าเสืออยู่ทางฝั่งเจ้าบอมครับ แต่จากแต้มตามมาทั้งเกมครับ ขึ้นมาแซงแล้วครับเจ้าบอมครับ เป็น9-7นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ9-7ครับบอมเสิร์ฟครับโอ้เสิร์ฟไม่ข้ามครับ 7-9ครับ แปะเสิร์ฟยาวมาเอ้าเจ้าบอมมีหลุดเหมือนกันครับ ถ้าจะกินเจ้าบอมได้เจ้าแปะต้องออกลูกเสิร์ฟให้ดีกว่านี้ครับ เพราะว่าตามสายตาที่ผมมองนี่ผมมองว่าเจ้าบอมเสิร์ฟได้ดีกว่าเจ้าแปะนะครับ 8-9ครับสูสีอยู่ครับยังไม่รู้จะออกไหนครับบอมรับ1 2 3แก้ไขไปครับ แปะได้ยิงลูกโทษหรือเปล่า ดีดไปบอมยังอยู่ ดีดคืนยังอยู่ แปะแก้ไขมาแล้วครับบอมได้ยิงลูกโทษหรือเปล่า หยอดดีครับโอ้โห ต้องยอมเจ้าบอมแล้วครับ โค้ชของเจ้าบอมบอกว่าเสิร์ฟเสียเยอะเกินครับ ใจร้อนเกินครับ9-8ครับบอมเสิร์ฟไปโอ้โหลูกติดเน็ตอีกแล้วครับ8-9ครับแปะเสิร์ฟครับแปะเมืองน่านเสิร์ฟมา หยอดยังอยู่ โอ้ยลูกนี้เจ้าแปะพลาดง่ายๆครับบอมเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ9-8ครับบอมเสิร์ฟไปแปะรับสบายครับ คือทางโค้ชของเจ้าบอมบอกเสิร์ฟแค่ชัวร์ไว้ก่อนครับ แปะข้ามมาบอมยิงลูกโทษหรือเปล่าครับ แปะยังรับหลังเท้าซ้ายไว้ได้ครับแปะยิงหลังคืนบอมหลังเท้าซ้ายอยู่ขวาอยู่ ยังอยู่ครับยังไม่ตายครับ แปะยิงมาบอมยิงลูกโทษหรือเปล่า ยังอยู่ครับแปะดักได้ครับบอมต้องแก้ไขแล้วครับบอมต้องแก้ไขแล้วแปะยิงลูกโทษหรือเปล่าครับ ยิงมาตรงตัวครับบอมแก้ไขไปอีกทีลูกออกไปเยอะครับ8-9ครับ แปะเสิร์ฟยอดมาบอมรับได้ โอ้โหลูกนี้พลิกเน็ตครับหยอดได้ดีครับเจ้าบอมครับ 9-8ครับบอมเสิร์ฟไปแปะรับเอาเซครับบอมขึ้นนำเป็น10-8ครับบอมเสิร์ฟไปแปะรับซ้ายไว้ได้ครับ แปะข้ามมาบอมยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ แปะรับ1 2ต้องแก้ไขครับ โดนเจ้าบอมหรือเปล่าครับลูกนี้ครับ ลงนะครับปล่อยลงเอ้าเจ้าแปะลื่นครับ เนี่ยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าสนามนี้ วันนี้ฝนตกครับต้องยอมรับครับในเมื่อเหลี่ยมนัดกันมาแล้วก็ต้องเตะครับ ไม่มีใครยอมใครครับ11-8ครับบอมเสิร์ฟไล่ขวาอีกทีครับแปะรับสวย ยิงตรงตัวมาบอมดักได้ครับบอมแค่ข้ามไปก่อนแปะยิงลูกโทษไหม ยิงหลังไม่ตายครับเจ้าบอมยังอยู่ครับ แก้ไขไปแปะได้ยิงลูกโทษอีกทีหรือเปล่าเอาแก้ไขเฉยๆครับ เสร็จบอมหรือเปล่าครับ โอ้โหพี่หลอกหน้าเท้าด้วยครับลูกนี้ครับ เหมือนจะเอาหลังเท้าเขี่ยไปขาซ้ายเจ้าแปะครับ ลูกเดียวเกมนะครับ12-8ครับบอมเสิร์ฟไป แปะ โอ้ออกครับเกมเลยครับ จบเกมนะครับ เจ้าบอมเครือสาพัฒน์เอาชนะเจ้าแปะเมืองหน้าหรือว่าแปะตะกร้อลีกนะครับ คู่ขวัญของเจ้าเสกสรรทับทองครับ เอาไปได้ด้วยสกอร์ 13-8ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ